ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับ จริงๆก็ ผมเองก็ได้รับสินค้าตัวอย่างมา หลายเดือนแล้วครับ ผมว่ามี สามสี่ เดือน ห้า เดือนก่อน ก่อนที่จะไป Global ที ดี โอ้ก็มี ห้าหก เดือนแล้วนะครับ สินค้าตัวอย่างเนี่ยผม ได้รับมาแล้วก็ทดสอบ นะฮะ ประมาณสักหกเดือนแล้วนะฮะ วันนี้ก็ ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับล็อตแรกนี้ก็ ผมก็ได้มาไม่กี่ตัว ก็ยอมรับว่าได้ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ สินค้าล็อตแรกก็ได้รับการจับจอง นะครับจากทั่วโลกนะครับ นี่เลยครับ Tribunus ทรี Generation ที่สามของ Scorpion Tribunus นะครับ รูปทรง เปลี่ยนไป อันนี้ Tribunus ทรี สองร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ สองร้อยยี่สิบ แอมป์ นี่เลย นะครับ รูปทรงหน้าตาเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ ผมมองจากภายนอกผมผม ให้ดูก่อน ของเดิม สองร้อย แอมป์ สองร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ capacitor เนี่ยจะอยู่ด้านนอกนะครับ จะมี capacitor โผล่อยู่นะครับ แต่อันเนี้ยถูกปิดมาหมดเลย ครอบมาหมดเลย นะ หน้าตาถูกออกแบบใหม่นะครับ การระบายความร้อนที่ทางทางผู้ผลิตทาง Scorpion เนี่ย ย้ำมากว่าถูกออกแบบให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นตั้งแต่คายดาวเข้ามานะครับ Product ของ Scorpion มีความเปลี่ยนแปลงไปมาก ทั้งมอเตอร์ เอช เค ห้า นะครับ เอช เค ไฟว์ นะครับ ที่มีการระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมมากนะครับ แล้วก็ พวก อี เอส ซี พวก Speed นะครับ ก็ถูกออกแบบใหม่ให้สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมนะครับ รูปหน้าตาภายนอกตามที่เห็นเลย สีดำตัดสีทองสวยงามนะครับ มี เพิ่มเติมเรื่อง จุดยึดน็อตนะฮะเพื่อ ทำให้การติดตั้งเนี่ยมันมัน แข็งแรงขึ้นแล้วก็สวยงามขึ้นไม่ต้องมีใช้พวก zip tie หรือว่า cable tie นะครับ สายไฟ โอ้โหนี่จะใหญ่ไปถึงไหนนะครับ สายไฟใหญ่ขึ้นนะครับ สายไฟนี่ ใหญ่ขึ้นชัดเจนทั้งฝั่งฝั่ง Input แล้วก็ฝั่ง Output นะครับ ใหญ่นะฮะ ช่องเสียบ ช่องเสียบ ช่องเสียบนะครับ จากเดิมมีสามช่อง ตอนนี้ มีเพิ่มเป็นสี่ช่อง สี่ช่องมีช่องอะไรบ้างนะครับ ช่อง master ก็คือช่องช่อง master ก็อ่านะครับดูตามนี้ อ่ะ master นะครับ slave นะฮะยังอยู่เหมือนเดิม ช่องอ่า พี ซี หรือว่าช่อง telemetry อะไรพวกนี้นะครับช่อง telemetry นะครับ ช่องที่สี่ที่เพิ่มขึ้นมาคือช่องพัดลม นะครับ เพราะอะไรถึงถึงช่องพัดลมถึงมีเพิ่มขึ้นมาช่องพัดลมนะครับ รุ่นนี้ ออกแบบให้พัดลมทำงานเมื่อ ถึงอุณหภูมิที่เรากำหนดไว้อย่างเช่นห้าสิบองศา C หกสิบองศา C แล้วแต่เราจะตั้งนะในโปรแกรมนี้จะสามารถตั้งได้นะครับตั้งให้ อ่า ถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปรุ่นอื่นๆก็คือ พัดลมเสียบอยู่เมื่อไรที่ที่เราเสียบแบตพัดลมจะทำงานทันทีนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้อง อ่า ลดอุณหภูมิอย่างเช่นช่วงที่เรา setting เราเปิด บี ซี หรือเปิดแค่ อ่าเสียบเพื่อเพื่อ set up เฉยๆ อุณหภูมิไม่ร้อน พัดลมก็ไม่ทำงานไม่หนวกหูไม่รำคาญใจนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอันหนึ่งนะครับ เอ่อ สิ่งที่เขาให้มาในกล่องนะครับอันนี้ผมสายเคสายสายเคเบิลนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ capacitor นะครับเพื่อเพื่อให้ระบบไฟ บี ซี นี่ เสถียรมากขึ้นนะครับในช่วงที่มัน เขาเรียกอะไรระบบเรียกต้องการไฟ บี ซี สูงๆนะครับ capacitor ก็จะช่วยนะฮะ ชุดน็อตชุดลูกยางที่ใส่นี่นะครับ อันนี้มีมาให้ด้วยนะครับก็ ทำให้เราสะดวกในการติดตั้งไม่ต้องไปหาน็อตหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ เอ่อ จากการทดลองนะครับ มี ซี ดี กับคอปเตอร์นะได้ test แล้วนะครับ ซี ดี test เมื่อวานนี้จากหลายๆคลิปที่จากคลิปที่เราเห็นนะครับผมก็ได้สอบถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ซี ดี อะไรเทียบกับ speed เดิมเทียบกับสามร้อยแอมป์นะครับ ซี ดี บอกว่า ในในในการบินเหมือนกัน ลักษณะเดียวกัน speed ตัวนี้ร้อนน้อยกว่า ชัดเจนรู้สึกได้ว่า speed ตัวใหม่สองร้อยยี่สิบแอมป์ร้อนน้อยกว่านะครับ การกินกระแส เช็คจากวิทยุ telemetry นะครับ ปกติ ซี ดี บอก ซี ดี บินตัว สามร้อย แอมป์นี่กินอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบ แอมป์อะไรนะฮะบินอยู่ สองร้อยหกสิบ นะครับ พอเป็นตัวเนี้ย การกินกระแสลดลงเหลือประมาณ สองร้อยสิบ แอมป์ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจาก การ tune up ใหม่หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็แต่ว่าเรื่องอุณหภูมิเนี่ยลดลงชัดเจนนะครับ ก็ อ่า เรื่องเรื่องเรื่อง เคสอีกนิดนึงนะครับ อันเนี้ยออกแบบให้ติดตั้งพัดลม ได้สองแบบ ถ้าเป็น ไซส์สามสิบ ไซส์สามสิบมิลนะครับ จะวางได้สองตัว เราจะเห็นว่ารูอันนี้สำหรับสามสิบมิลใส่ได้สองตัว นะครับ ถ้าสี่สิบมิลก็ใส่ได้ ก็ มันบ่งบอกถึงการออกแบบที่ เขาเรียกอะไร ยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะฮะภาษาอังกฤษบอกมัน flexible ขึ้นนะฮะมันยืดหยุ่นขึ้น นะฮะสามารถคนมีสามสิบพัดลมสามสิบเซนอ่า สามสิบมิล อ่าสามเซนก็ใส่ได้สี่สิบมิลก็ใส่ได้ นะครับสี่สิบมิลก็ก็เป็นไซส์นี้ก็ใส่ได้หนึ่งตัวตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ ออกแบบให้ เข้าโปรแกรม Spoto นะครับ โดยใช้สาย ยู เอส บี Type C นะครับ โดยไม่ต้องเสียบแบต อันนี้ก็ทำให้ ง่ายขึ้นไม่ต้องเสียบแบตเวลาเราจะเซตโปรแกรมนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี ปุ๊บ ลิงก์เข้าคอมเลยนะครับ ก็ มีหลาย ๆ อย่างที่ที่ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เป็น generation ที่ สาม ของ ของ Scorpion Tribunus นะครับ ก็อยากให้ หลาย ๆ ท่านเอาไปลองใช้ดูนะครับ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมราคาดีนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ทำให้ทุกท่านไว้พิจารณาครับ ขอบคุณมากครับ